คือวัดเกจิดัง
ขอเชิญผู้ร่วมพิธีประนมมือ อิมาเน ภัตตาเน สะปริวาราเน ปฏิคันหาโต อาธุ
ตังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุ ให้กำลังใจขอให้เป็นกำลังใจ ขอเสียงปรบมือเพื่อต้อนรับเพื่อต้อนรับ นี่คือความพร้อมนะ ดังนั้นเรา ก็สามารถที่จะประกาศ หรือการป้อง
มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า แทนนายกสมาคมทหาร
ร้อยเอกบุญมีวงศ์ปราบ
ขอน้อมสักการะ แด่ดวงวิญญาณวีรชนนักรบไทยผู้กล้า เนื่องในวันที่สามกุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันทหารผ่านศึก ทหารทุกคนถือว่า วันนี้เป็นวันสำคัญยิ่ง ที่จะได้น้อมรำลึกถึง วีรกรรมความกล้าหาญและความเสียสละ ของวีรชนทุกท่าน ที่ได้ประกอบคุณงามความดี
พวกเรา ร้อนใจ ห่วงใยทุกครา มรณา ปกป้อง พระสุธาคุ้มครองพ้องไทย เราซึ้ง ส่วนดี ว่าเพื่อนยอมพลี เพื่อใคร เราซึ้งสะใจ
เดี๋ยวบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครับบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งภาพหนึ่งสองสามครับหนึ่งภาพสามครับหนึ่งภาพครับสองสามครับอีกหนึ่งภาพครับหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับอีกหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับอีกหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามสองสามครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ สองสามครับ
นายกสภาทหารผ่านศึก เนื่องในวันทหารผ่านศึกวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สองสามครับ
ตามที่
อีกภาพครับหนึ่งสองสาม
วันของเจ้าแล้วนี่วันวันทหารผ่านศึกแล้วนะครับนี่ดูแลตัวเองเด้อ ขอบคุณมากนะครับที่เสียสละเพื่อประเทศชาติ
กล้องครับหนึ่งสองสาม ครับ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสี่เหล่าทัพทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินเตอร์การ์ด